หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคครบพร้อมส่ง
โอ้โดดจุดๆโดดตลด <sighs> สวัสดีไหมคะ
สวัสดีจ้าคุณลูกค้า
โอ้ย
โอ้ยมันหยังน้อคือมาส่งถอนหายใจแท้นอบัดนี้ไปเมื่อยอีหยังมา
ไปสีดฟาดโกแต่เช้าๆหัวแต่แล้วอุ้มเอ้ย เมื่อยคัก
เอา ไอ้สิจมเฮ็ดหยังไปสีดกันหน้าเจ้าของ
โอ้โหก็ให้ได้เว้าให้ผู้อื่นฟังแหน่สิได้รู้ว่ามีเวียกเฮ็ดอยู่
โอ้ เออ
อย่ามาสอมาซักอยู่นี่ฟ้าวไปเฮ็ดต้มเส้นให้กินจักถ้วยก่อนไป
เอา เจ้านั่นจะฝ่าวสั่งขอยยืมรถแน่
ไปใส่เอก
อ้าวข้อยก็จะไปส่งของให้ลูกค้าข้อยละเนาะ
โอ้ยต้มเส้นก็ต้มเส้นเจ้าของยังมายากให้หมู่อยู่
โอ้ยบ่ยากดอกภาษายืมรถซ้ำนี่นึง
เออเว้าแล้วเว้าถือกันกัด เติมน้ำมันให้อ้ายนำเด้อ
เติมน้ำมัน
เออ
ได้เลย เอาเงินมา
เนี่ย
เอา ก็รถอ้ายแหม
เอาสิ
แบบใด
ตัวเติมน้ำมันให้อ้ายยี่สิบบาท แต่ว่าให้อ้ายเซ็นต้มเส้นเด้
อุ้ยอ้าย ข่อยเบิ่งเกน้ำมันรถเจ้าแล้วมันไปกลับได้อยู่บ่ต้องเติมยากดอก มองข่อยสิไปส่งนี่ใกล้ๆนึงเจ้าเก็บเงินไปจ่ายค่าต้มเส้นข่อยรถ
อีกกะจิกคักเนาะ
อุ้ยรถเจ้าสตาร์ทรถเจ้าสตาร์ทมือบ่
ไปไป แม่แม่สตาร์ทมือฟ้าวไปฟ้าวมาคนหิวข้าว
โอเค ได้เลย
เลอฟ้า
อืม อืม
ไปเถิด
เดี๋ยว อ้าว มันคือบ่ติดละอ้าย
เอ้าสิบ่ติดจังได๋หัวตะขี่มาบังหั่น
กะจังหวะนี่ล่ะ
เคยมีรถบ่นี่ขับรถเป็นบ่นี่
เอา ขับบ่เป็นสิกล้ายืมติ
ห่วยจักแล้วเนาะรถอ้ายสตาร์ทมือดิ
เออกะสตาร์ทมือละนี่นะ
เออฟ้าวไปเปิดใต้กุญแจ
เปิดแล้วนี่ไฟเขียวอยู่นี่
ไปซะน่ะ
เออเดี๋ยวสตาร์ทอยู่ อืม เอาไหมก่อนนะอืม เอา มันคือบ่ติดซะนะ
โอ้ย ขี่บ่เป็นก็ว่าขี่เป็น
เอา ก็เออ
เอามือออก
โอ้โห
เปิดไฟกุญแจน่ะ
ก็เปิดแล้วดิ
ออกไป
เอา เอาออกก็ออกซะนะ อืม
จับรถไว้
เอาจับ
เนี่ยสตาร์ทมือจังสิ
ฮะ
เห็นอยู่บ่นี่เนี่ย
ว้าย สตาร์ทมือ
เออเอาเอิ้นสตาร์ทมือนี่
โอเคจ้า
เลยสิปวดแขนย้อน